สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และวันนี้อยู่กับโบ๊ทกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับผมไปสมัยยุคสามก๊กนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะชมเกมแล้วไปดูได้เลยครับ แล้วก็เราเข้ามาอยู่หน้าแรกนะครับผม แล้วก็เลือกโหมดครับ แล้วก็เราเลือกด่านนะครับผม เราจะเอาด่านแรกนี่ แล้วก็เอาความยากประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เราเลือกตัวละครนะครับ ผมจะเอาเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้นะ หน้าตาคล้ายผมดีครับหล่อดี เราก็จะเลือกอาวุธนะครับ เอาอาวุธตัวนี้ชิ้นนี้ แล้วก็เราจะเลือกม้านะ เราจะเอาเป็นม้าน้ำแข็งตัวนี้ โอเคแล้วจากที่เราเลือกเสร็จสับแล้วสตาร์ทเกมเลยครับ
Zhang Jiao must be punished for causing this rebellion. One force go east, the other west.
ตัว ชึบ
We will catch the enemy between us.
หลบไปหลบไปเปิดประตูเปิดประตู ออกให้หมดออกให้หมดออกให้หมด อย่านี่ ฟันแม่งเลยฟันให้หมด ฟัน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  อย่ามาขวางไว้ลมไม่ดี โอ้ยมันยิงธนูยิงธนู โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เล่นแบบนี้ใช่ไหมเล่นแบบนี้ใช่ไหม ยังไงต้องลมเสียนะเว้ย เปิดประตู ให้หมดออกให้หมดออกให้หมด เรารีบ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  ทุบเขาให้ ไปละไม่อยู่ละ วิ่งฉิววิ่งฉิวครับพี่น้องครับวิ่งฉิวไปเลย ไปหารองเท้าสักคู่ก่อน ยังไม่มี เจอแล้ว อย่าขวางทางอย่าขวางทาง ออกให้หมดออกให้หมด โชว์ถ้าไม่ตายประตูดูหน่อย อย่างเท่อะ เขาให้ ฟันไม่ยั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ฐานปลายแถว ไอ้ฐานปลายแถว มาไหนมา มาแล้ว
There is no place for you in the new world. May these flames burn you to the ground.
เปิดประตูแล้วจะปิดไว้ทำไม คนจะเข้าไป เปิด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  โอ้ยมันยืนแล้วไอ้พวก ไอ้ทหารปลายแถวปลายแถว เราจะไปกิน ตายให้หมดตายให้หมด ก็ไปกิน มันมีเล่นกับลูกกระจอกอยู่ เรียบร้อย ฟันไม่ยั้งฟันไม่ยั้งเคยขวางทางแม่งฟันให้หมด โชว์ให้น้องๆมาดู โอ้ลุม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  เปิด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 
We must rouse ourselves for this fight! You fools! Your time is finished! See before you the new age of the Yellow Turban!
เปิดคอมโบเปิดคอมโบบึ้มเขาให้ บุ้ม
Do not falter. It is merely an illusion.
โอ้ยโอ้ยโดนลุมแล้ว
All
เอาไปกิน บุ้ม ไอหัวหน้าใหญ่ไอหัวหน้าใหญ่ จบ วิ่งกลับบ้านครับพี่น้อง จบภารกิจกลับฐาน
The Yellow Turban's rebellion has been quelled.
ไปทางไหนวะ
You have all fought well. Victory is ours.
สัตว์โคตรเท่